หาเข้ามาเยอะนะครับ จัดมาให้แล้ว Harley Davidson LowRider ST นะครับ คันนี้ 3,900 ไมล์เท่านั้น ไป 22.23 มือเดียวด้วย มากับท่อ Van High Full มา มีโม่งหน้าเต็มๆมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชิวด้านหน้าดูดำดุมีมาให้นะครับนี่กระจกกลับลงล่างปลอกแฮนด์ซ้ายขวาของแต่งนะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์ยกมีมาให้ เบาะนะครับของแต่งเหมือนกันนะครับ ACS นะครับ Sportster หล่อๆเลย เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันตอนหลังนะ มาวนกันดูรอบคันก่อนครับ สวยเนียนกริบเหมือนเดิมไร้ที่ติ มาดูเรื่องแม่กันหน่อย ปื๊ด สักครู่นะครับ เลขไมล์ 3,900 ไมล์เท่านั้น มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ โอ้โห โอเค พอสมควร อย่างลั่น แล้วเจ้าคันนี้ 929,000 บาทเท่านั้น ถูกใจโทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ